สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมไม้ด่างอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นดิฟเฟ่นบาเกีย เขามีชื่อว่าอโมนาด่างค่ะนี่ ทางสวนเราก็เก็บสะสมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ อยากได้มานาน เพราะแต่ก่อนเนี่ยราคาจะแรงมาก พอช่วงนี้ก็พอที่จะเก็บได้ เราก็อยากได้มาเป็นตั้งแม่หรือเป็นแม่พันธุ์ประจำสวนเราค่ะนี่ก็พยายามหามาติดต่อสองเจ้าที่ได้มานี้ก็เป็นจากสอง สองแหล่งสองที่ค่ะนี่ทางสวนเราต้นนี้ได้มาก่อนเป็นต้นเล็กหน่อยต้นนี้ได้มาทีหลังเป็นต้นใหญ่หน่อยค่ะนี่ก็ราคาก็ตามขนาดตามไซส์เขาเลยเนาะเนี่ยค่ะก็สวยค่ะชอบในความสวยของเขาค่ะเนี่ยอโมนาด่างเขาจะด่างออกเหลืองนวลๆค่ะนี่ก็จะมีทั้งสีออก เหลืองนวลแบบไม่ไม่เข้มมากแล้วก็ออกเหลืองออกเหลืองเยอะหน่อยค่ะนี่บนพื้นเอ่อบนใบที่เป็นสีเขียวของเขาเนี่ยค่ะก็จะมีสีด่างด่างออกเหลืองอ่อนๆเหลืองนวลๆแล้วก็ ด่างออกเหลืองเข้มๆเนี่ยค่ะเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นลายค่ะเนี่ยจะมีลายซึ่งเป็นสีสีเขียวค่ะซึ่งเป็นสีเขียวแทรกด้วยเอ่อสีเหลืองนวลๆเนี่ยค่ะจะทำให้ใบของเขามีลักษณะเด่นยิ่งขึ้นในบางลายที่มีความด่างไม่เยอะไม่ชัดเนี่ยค่ะแต่เขาก็ยังมีความด่างค่ะก็จะสวยเนี่ยค่ะสวยด้วยลักษณะของเขาเนี่ยค่ะ สวยทางสวนเราจึงพยายามเสาะหาเพราะช่วงแรกๆนี่ราคาจะแพงค่ะก็ ทางสวนเราก็ มีทุนไม่มากก็พยายามเก็บพยายามสะสมเฉพาะตัวที่เราไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวไหนอยากได้เพราะช่วงนี้เอ่อความแรงก็ลดลงบ้างก็พอที่จะเก็บมาเป็นตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์ของสวนได้ทางสวนก็จึงหามาเนี่ยค่ะเพราะว่าเอ่อในความ ในความชอบเนี่ยค่ะเริ่มแรกก็ไม่คิดว่าจะมาค้ามาขายไม้อะค่ะก็เป็นการสะสมแต่ก่อนก็ได้มาก็ตายก็หาใหม่ ส่วนปัจจุบันเนี้ยทางสวนเราก็มองว่าไม่มีนอกจากไม่มีงานประจำแล้วก็เลยตั้งหน้าตั้งตามาดูแลต้นไม้เนี่ยค่ะเต็มที่ก็อยากให้เขาออกแม่แผ่ลูกต่อไปอะเนาะทางเราก็อยากจะทำจำนวนค่ะนี่จะถูกจะแพงไม่รู้แต่ก็อยากมีอยากได้อยากทำให้มีจำนวนมากพออะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นการเริ่มเริ่มต้น ก็ทางเราก็ ตั้งใจว่าจะทำจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ มีจำนวนถ้าพอแบ่งเพื่อนๆพี่ๆได้ก็จะแบ่งค่ะนี่ทางสวนเราก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นค่ะ ก็ อาชีพอื่นๆหลังจากพ้นจากงานประจำเนี่ยค่ะ เพื่อนๆส่วนบางส่วนเขาก็ไปเทรดหุ้นเล่นหุ้นกัน ทางอุไรสวนไม้มงคลเนี่ยก็ไม่ถนัด ก็จะถนัดแต่ อย่างงานประจำเก่าที่ทำก็เป็นงานทางด้าน บุคคลงานแอดมินนะคะ แต่พอพ้นออกมาเนี่ยก็ ที่ชำนาญและที่ชอบลองลงมาก็เป็นพวกไม้เนี่ยค่ะ ก็จะสะสมมาตั้งแต่ยังยังยังไม่คิดว่าจะเข้ามาเต็มตัวในเรื่องต้นไม้เนี่ยค่ะ ก็เป็นการสะสมเพราะความชอบซะมากกว่าแต่ก่อนค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มจริงจังค่ะ จริงจังเพราะว่าเวลาว่างหรือทำอยู่กับบ้านเนี่ยก็อยู่ได้ทั้งวันค่ะ เพราะว่าเราก็ไปไหนไม่ได้ ส่วนหนึ่งโควิดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ต้องดูแลญาติที่ป่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่กับต้นไม้ ได้อยู่กับบ้าน ได้ทำงานอื่น ได้ดูแล คนป่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราไม่ว่างอะค่ะนี่ ก็เครียดๆหน่อยก็ลงมาหาต้นไม้ค่ะ พอดูแลต้นไม้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะนี่ ก็ จะประมาณนี้ค่ะ ก็เพลินค่ะ เช้ามาก็แวะมาดูสักหน่อย เสร็จธุระงานบ้านอาหารการกินเอ่อคนป่วยเรียบร้อยก็ลงมาอยู่กับต้นไม้ทั้งวันนะคะนี่ ถ้าวันไหนไม่มีซักผ้า ถูบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มอยู่กับต้นไม้ได้แต่เช้าหน่อยค่ะ ก็จะหาดูพวกเพลี้ยแป้งพวกอะไรเนี่ย เอ้ยมีมาลงแอบลงต้นไม้ไหมพวกหนอนมีแอบกินต้นไม้ไหมค่ะ ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะนี่อย่างอโมนาด่างเนี่ยค่ะ ลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีลายเล็กๆค่ะ ลายไม่จัดเป็นลายของต้นค่ะ ความ ด่างของเขาเนี่ย ถ้าก้านไหนด่าง ถ้าถ้าใบไหนด่างหรือเอ่อความด่างก็จะลงมาที่ก้านด้วยค่ะนี่ ก็จะมีเป็นริ้วๆ เป็นลายๆให้เห็นมาจาก สัน กระดูกใบเนี่ยค่ะ ลงมาจนถึงเนี่ยค่ะ ก้านของเขากาบของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะลงมาถึงอันนี้ อันไหนที่ด่างน้อยหน่อยก็จะเป็นก้านเขียวปกติค่ะนี่ จะไม่มีลายลงก้านให้เห็นค่ะนี่ ส่วนใบไหนที่ด่างเยอะก็จะลายลงก้านทุกทุกใบอะค่ะเนี่ยค่ะ อย่างกระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่ นี่คือความสวยของอโมนาด่างค่ะนี่ ทางสวนก็ตั้งใจอยากจะมีอยากจะได้ อยากจะทำจำนวนค่ะ ก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นค่ะนี่ ก็จะพยายามหัดพยายามทำค่ะ เรื่องทำจำนวนเนี่ยค่ะนี่ ก็จะพยายามค่ะทำให้ดีที่สุดเพื่อได้แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ การดูแลการให้น้ำก็ การรดน้ำเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่ง ก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ หรือ สาม วันครั้งค่ะ นี่ก็จะอยู่อย่างนี้ วัสดุปลูกเราก็จะเน้นวัสดุปลูกที่โปร่งค่ะ ร่วนระบายน้ำได้ดี แล้วก็การอยู่ให้อยู่ก็อยู่แบบแสงแดดนำไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องปุ๋ยบำรุงก็จะให้เป็นออสโมโคสค่ะ ก็จะพยายามเป็น ออสโมโคสก็จะเป็นแบบพัดอะค่ะ เป็นออสโมโคสสำหรับไม้ด่างอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้อะค่ะ ก็จะไม่อะไรมากค่ะ ไม้ด่างนี่ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยหลักอะไรมากมายค่ะ ก็เป็นปุ๋ยพวกธาตุรองนี่ก็ให้บ้างค่ะนี่นานๆทีเขาก็จะสวยค่ะ ด้วย ว่าเราก็ไม่ได้ชำนาญเนาะ ไม้แต่ละต้นเนี่ยเราจะต้องกว่าจะได้มาก็จะถามจนเจ้าของเดิมเขารำคาญนู่นแหละค่ะ ก็จะถามอยู่นั่นแหละค่ะ ถามเพื่อความมั่นใจว่าเราเอามาดูแลต่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าเออเขากลายเป็นไม้เขียวกลับคืนนะอะไรเงี้ย กลัวว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็มีผลกับความด่างของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากดูคลิปนู้นคลิปนี้ก็แนะนำเข้ามาได้ค่ะ ทางสวนมีจะรีบทำให้ ถ้าไม่มีก็จะเสาะหาไม้มาทำให้ดูให้ได้ดูให้ได้ชมกันนะคะนี่ ก็ช่องทางช่องทางในการติดต่อ ก็ทางช่อง YouTube ค่ะ ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ก็อุไรสวนไม้มงคล เพจ Facebook เราก็มีชื่อเดียวกับทางช่อง ก็คือชื่ออุไรสวนไม้มงคลค่ะ เพิ่มช่องทางในการติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ B ตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็ก โอ เอ็น ดี สองห้าศูนย์ห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ